มาขึ้นเครื่องบินที่สนามบินอันดับแรกที่ต้องเช็คก็คือตารางบินของผมนะครับ TG 435 ไปจาการ์ตาอินโดนีเซียเวลา 14.20 บ่าย 2:20 นาทีนะครับ self check in ได้ที่ DEHJ self check in ก็คือเช็คอินด้วยตัวเองครับ เดี๋ยวเตรียมพาสปอร์ตก่อนครับ หาพาสปอร์ตก่อนนะ
ได้พาสปอร์ตแล้ว DEHJ การบินไทย Accept อันนี้เช็คอินเองนะครับ อ่านดืดๆๆไม่มี ของต้องห้ามนะครับ ใช้พาสปอร์ตนะพาสปอร์ตนะครับ ปึ๊บ เขาบอกใส่พาสปอร์ตเข้าไปอย่างนี้ เอาออกได้ครับ ดูเรียบร้อยครับ เช็คชื่อนะ ถูกต้องถูกต้องพาสปอร์ต number ถูกต้อง เช็คอิน print นะครับ print boarding pass โอเคครับได้ละไม่ต้องเข้าแถวแบบนั้นนะครับ ไม่ต้องเข้าคิวแบบนั้นนะ เรียบร้อยละ ทีนี้ไปแลกตังค์ครับ ไปแลกตังค์ก่อน นี่นะครับ self check in ไม่เสียเวลาครับ ประหยัดเวลาด้วยนะ ตัวนี้เครื่องเต็มเลยครับเขาเรียกเครื่อง kiosk นะครับ kiosk KIOS kiosk นะครับ เดี๋ยวไปแลกตังค์ก่อนครับ ไปแลกตังค์ก่อนนะ เที่ยวบินผมไปจาการ์ตาอินโดนีเซีย 14.20 บ่าย 2:20 นะครับ บ่าย 2:20 นะครับ จริงๆ เวลาเราจะแลกเงินนะครับ แลกตรงนี้ก็ได้ข้างนอกนี้ก็ได้ หรือว่าเข้าไป หลังจากตรวจ สัมภาระตรวจอะไรเรียบร้อยเสร็จเข้าไปเลยก็ได้นะครับ แต่เครื่องอันนี้ทำให้เราไม่ต้องเข้าคิวแบบนี้เห็นคิวไหมครับนะถ้าโหลดก็ใช้ได้ครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเห็นไหมคนเยอะนะ คนเพียบเลยครับคนเพียบเลยครับ ถ้าคุณเข้าคิวก็จะต้องมารออย่างเงี้ยครับคนเยอะเลยครับ อะไรเนี่ยดาราหรือเปล่า
เดี๋ยวผมไปถามน้องๆเขาดีกว่าครับ เพราะเราไม่รู้จริงๆครับว่าใคร
ใครครับดาราผมไม่รู้จัก เอ๊ะใครนะครับ ดาราชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ เขาบอกเป็นนักแสดงจีนนะครับผม
เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วครับ รู้สึกน้องเขาจะต้องไปตรวจสัมภาระแล้วก็ ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ก่อนที่จะออกไป เกตที่พักออกมาแล้วครับ
เดี๋ยวแลกเงินก่อนนะครับ แลกอินโดนีเซียรูเปีย500ครับ ครับ500 บาท
524 บาทได้ไหมคะ
ได้ครับเดี๋ยวนะ
ได้200,000รูเปียนะคะ
20เดี๋ยวนะผม24ก่อน
หรือว่าให้หนูทอนจากใบนี้
ตอนนี้ก็ได้ครับ
ได้เงินเรียบร้อยแล้วครับ เอาเอกสารมาเก็บไปด้วยนะ เวลาเบิกเงินบริษัทนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปตรงตรวจสัมภาระตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็เข้าไปใน gate ต่อไปนะครับ เข้าไปเล้าก่อนดีแล้วค่อยไป gate นะครับ โอเคครับ